ครัวน้องอิ๋วสาวเหนือเจ้า วันนี้มาปะกันนำแล้วนะเจ้า วันนี้ก็ได้เป็นเมนูน้ำเงี้ยวนะเจ้า เป็นคนที่มักขนมเส้นน้ำเงี้ยวก็จะย่ามันน้อยนะเจ้า คนใดที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็ติดตามเพจครัวน้องอิ๋วสาวเหนือตึงฮู้นะเจ้า ว่าแอดมินช่องนี้มักขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะเจ้า มาเจ้า มาเริ่มเยียะกันเลย ก่อนอื่นก็ไปต้มกระดูกแล้วก็ตีนไก่อะหยังไว้หื้อเรียบร้อยนะเจ้า ใส่คนอร์ลงไปเหียก่อน ถ้าบ่แจ้ดอกเงี้ยวก็ล้างแล้วก็เอาใส่ในหม้อต้มกระดูกได้เลยนะเจ้า เปิ้นจะได้มีความเปื่อย หลังจากนั้นก็มาคั่วเครื่องที่จะใส่ในน้ำเงี้ยวนะเจ้า ก็จะใจ๊พริกแบบสำเร็จรูปนะเจ้า เอามาผัดในน้ำมันนะเจ้า แล้วก็ใส่พริกลงไป ผัดหื้อมีกลิ่นหอมก็ใส่จิ๊นหมูบดลงไป ปรุงรสด้วยผงชูรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะเจ้า ผัดหื้อจิ๊นหมูสุกประมาณหนึ่งก็ใส่มะเขือส้มลงไป พอหม้อตี้เฮาต้มทุกอย่างแล้วเปิ้นเปื่อยได้ตี้แล้วก็มาเทเครื่องตี้เฮาได้คั่วนะเจ้า ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ก้อนเลียดลงไป ต้มไว้หื้อก้อนเลียดเปิ้นสุกเลยนะเจ้า ตอนนี้ก็จิมรสดู ขาดเหลือหยังก็ปรุงลงไปเพิ่มได้นะเจ้า อันนี้ก็ได้รสชาติตี้เฮาต้องการแล้วก็มาใส่เลียดปิดท้าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าผ่อคลิปนี้แล้วอยากเอาไปทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยเจ้า ทำง่าย